ทีนี้หนูขอย้อนคำไปว่าจิตสว่างก็คือว่าถ้าเราสวดมนต์จิตสว่างเราก็จะคิดออกเองได้ว่า ตอนนี้มันเป็นวัตถุเจริญนะอย่าไปติดมันนะประมาณนี้อะไรไหมคะหลวงตา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ได้ เราสวดมนต์เพื่อต้องการให้จิตมันเบา
ปกติคือรับเสียงดี
มันจะไม่หนัก
อันนี้ก็ยังดีอยู่
ถ้าจิตเรามีโกรธมีโลภมีหลง
แต่ปกติมันไม่
มีหงุดหงิดมีอะไรพวกนั้นอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันเป็นของหนัก ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆเข้านานเข้านานเข้าเนี่ยมันจะเพลิน
ด้วยแล้วมันก็รับเสียง
มันเบาไหม
เบาค่ะ
เพลินแล้วเบา
ตัวเล็ก
ทีนี้มันเบาแล้วก็จะคิดออก
ตัวเล็กอยู่
ไม่เอามาจากชีวิต มีสองทางนี้แหละ จะเกิดไม่เกิด มันต้องตายแน่นอน ถ้าเบาบ่อยๆมันจะมีกำลังจิต เพื่อจะตัดภพชาติ ถ้ามันจะเกิดมันก็จะข้างหน้าจะเป็นอะไรอ่ะ อยากเป็นอะไรอ่ะข้างหน้า ก็ฝึกเอาตอนเนี้ย เหมือนเราเด็กๆอ่ะเราเรียนหนังสือเนี่ย เราตั้งใจเป็นอะไรก็เป็นไปได้อ่ะถ้าตั้งใจเรียนจริงๆอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเราฝึกกรรมฐานเนี่ย เราตั้งใจมันก็ไปตาม
โอเคเลย
ที่เราตั้งใจเลย ตั้งใจฝึกอ่ะ
อันนี้เป็น
มันมีสองทางเกิดไม่เกิดนะ ปัญหาอย่างเดียวตอนนี้เรามีความเชื่อไหมล่ะ เชื่อการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อเรื่องของกรรมเชื่อเรื่องนรกสวรรค์อะไรพวกนี้
กับมันรับหลาย
การที่วัตถุเจริญขนาดนี้จึงเวลามนุษย์มีความเครียดหรือมีความทุกข์
มัน
มีสองทางให้เลือกจริงๆนะคะหลวงตาทางแรกคือไปโรงพยาบาลจิตเวช กับอีกทางหนึ่งเข้าวัด ทีนี้เราทำยังไงให้แบบมนุษย์รู้ว่าแวะเข้าวัดก่อนไปโรงพยาบาลได้ไหมคะหลวงตา
มนุษย์มันเชื่อยากในทุกวันมันมองไม่เห็น
เพราะถ้า ก็ถ้าเกิดมีความทุกข์เขาก็จะคิดกัน ไปโรงพยาบาลก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เข้าใจแล้วความทุกข์ คือทำร้ายตัวเอง คนที่มีความทุกข์อารมณ์ทุกข์เนี่ย คนที่ไม่รักตัวเอง ธรรมชาติพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะฮะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกข์คือสิ่งที่ทนได้ยาก ทุกข์จริงๆเนี่ยคือทุกข์ที่ออกจากร่าง คำว่าทนได้ยากคือทนไม่ได้แล้ว เพราะธาตุมันบีบ บีบโดยอะไรอ่ะ โดนของแหลมของมีคม โดนโรค โดนของมีพิษโดนแก่ชรา ธาตุมันบีบเราอย่างเราป่วยมันบีบเราไหม
บีบค่ะ
บีบ ธาตุมันบีบ แล้วเรา จะเลือกเอาแบบไหนอ่ะ ไปโรงพยาบาลหรือออกจากร่าง
ต้องไปโรงพยาบาลก่อนหลวงตา
ถูก
ถ้าไม่ได้ฝึกนะคะหลวงตาก็คงต้อง
นี่คือคำว่าทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์เกิดจากผัวทิ้งเมียทิ้งคุจักมรดกโกงที่นู่นนี่นั่น อันนี้ท่านเรียกว่า หาเรื่องเองหาเรื่องทุกข์
หลวงตาคะคำว่ารักตัวเองเนี่ยมันมาที่หลังจริงๆค่ะหลวงตา
มันไม่ได้มาทีหลังหรอก คนที่เขาฝึกกรรมฐานจริงๆเนี่ย เขาจะทรงอารมณ์ อยู่ในกรรมฐาน
ค่ะ
ไม่ว่า กรรมฐานในศาสตร์ไหนก็ตาม เหมือนกันนั่นแหละ
ก็ตอนหนูเป็นเด็กอะค่ะหลวงตาเวลาไปเรียนหนังสือคุณครูก็ชอบสอนให้หนูอะรักครอบครัวค่ะ หนูก็เลยไม่รู้จักคำว่ารักตัวเองตอนเป็นเด็กเลยนะคะหลวงตาเพราะไปเรียนหนังสือเขาก็จะบอกว่าอย่าลืมรักคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาไม่เคยสอนหนูรักตัวเองเลยนะคะหลวงตา หนูก็เลยไม่ชินกับการรักตัวเองไงคะหลวงตา
ก็ถูก
ต้อง รักพ่อรักแม่รักปู่ย่าตายายรักญาติพี่น้องพวกพ้องทั้งหมดแต่ไม่มีคำว่าอย่าลืมรักตัวเองนะคะ
ใช่สังคมก็อย่างนั้นนะมันอยู่ที่สภาพสังคม อยู่ที่ครูบาอาจารย์ หลวงตาเกิดที่นี่นะไม่ได้เกิดที่นี่หรอกหลวงตาที่เกิดอำเภอวานอนนั่นนะ ชื่อหลวงตาถึงได้ชื่อว่าวะลงคตไง
ต้องคุณพ่อหลวงตานี่
ใช่
เป็นคนทันสมัยมากนะคะเนี่ย
พ่อหลวงตาเขาเป็น อาจารย์ เขาเรียนเขาเก่งเรื่อง ภาษาไทยอ่ะ เขาเก่งมากนะฮะ แต่เขาอุบัติเหตุ ที่อำเภอน้ำพอง เขาเป็นอาจารย์เขาสอนเด็ก เขาตายอายุ40อุบัติเหตุกับผู้พิพากษาเป็นเพื่อนเขานั่นแหละ
แล้วหนูขออนุญาตถามแล้วว่าลงคตแปลว่าอะไรคะหลวงตา
อยากรู้เหรอ
ก็หนูก็อยากรู้ทั่วประเทศนะคะไม่ใช่หนูคนเดียว
อ๋อ ลิงที่เป็นโพธิสัตว์
โอ้ก็หมายความว่าคุณพ่อหลวงตานี่รู้ล่วงหน้าเลยนะคะหลวงตาเนี่ย
ไม่รู้เขาจะไม่รู้ได้ยังไง
ตั้งแต่เกิดตั้งชื่อหลวงตาว่าเป็นลิงที่เป็นพระโพธิสัตว์
มีชื่อเดียวในโลกมีชื่อเดียวในประเทศไทยเนี่ยไป search ดูครับ
โอ้
วะลงคต ไม่มีสระอะไรเลย
โอ้โห
เป็นจุดโดดๆเลย
แล้วตอนหลวงตาโตขึ้นมาแล้วได้ชื่อนี้หลวงตามีความภูมิใจนะคะที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ
หลวงตาว่าจะเปลี่ยนหลายครั้งมาก ก็เลยเอ๊ะอย่าเลยฮะ พ่ออุตส่าห์ ตั้งให้
หนูว่า
แต่หลวงตาขี้เกียจเรียนหนังสือแค่นั้นเอง เรียนก็ไม่จบ สมัยก่อนจบม.6 ต้องเรียนม.7 ม.8 ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไปเรียนม.7 สักอาทิตย์หนึ่งขี้เกียจเรียนเลย ไม่เรียนเลยหนีไป เป็นแซมเหมาสมัยก่อนนะ <laughs> ไม่ได้เรียนก็พวกเรียนเขาก็
แล้ว หลวงตาไม่ โดนพ่อตีเหรอคะหลวงตา
ได้ดีกันทุกคนแหละ
เพราะสมัยก่อน
แต่ ท้ายที่จริงแล้วหลวงตาได้ดีกว่าเขาหมดอ่ะ
ค่ะ
<laughs> พวกไม่ได้เรียนนะ ไปอยู่วัดสแกนั่นนะอยู่กับหลวงปู่
ค่ะ
โชคดีไป หลวงตาไปเรียนกับท่านเนี่ย ท่านสอนง่ายๆนะ ท่านสอนโลกนี้ไม่ใช่ของใครหรอกท่านบอก เองต้องฝึกฮะ เองให้ความสำคัญการสวดมนต์ภาวนามากกว่าทางโลก ตอนนั้นหลวงตาทำงานอยู่กสิกรไทยนะ
ค่ะ
งั้นเวลามีงาน เลี้ยงงานอะไรหลวงตาไม่ไป ไปวัดสแก ก็ไปเรียนกับท่าน ท่านถามว่า เองจะเกิดหรือไม่เกิด ถ้าเองจะไม่เกิดเองกลับไปบ้าน เพราะท่านรู้ว่าหลวงตาเป็นคนสกล เองต้องไปหาหลวงปู่มั่นท่านบอก ถ้าเองจะเกิดเองต้องเรียนกับข้า เพราะข้าเป็นโพธิสัตว์ สอนวิธีการเวียนว่ายตายเกิด สอนวิธีสร้างบารมี ไม่ใช่สอน ให้ไม่เกิดท่านบอกหลวงปู่สอนให้เกิดนะวิธีการเกิดเกิดเกิดตายตายเนี่ย ถ้าเองอยากเป็นใหญ่นะ เองต้องเกาะโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ทุกองค์ทุกองค์แหละ ไม่ใช่เกาะข้าองค์เดียว เพราะโพธิสัตว์เนี่ย เขาปรารถนาใหญ่ เขาปรารถนาใหญ่ถามว่าเขาคิดเล็กเป็นไหม
ไม่เป็นนะคะ
ไม่เป็น เพราะนั้นคนที่ตามโพธิสัตว์เนี่ยมักจะใหญ่ตาม เราจะสังเกตได้เนี่ย สังเกตชัดๆเลย <laughs> เพราะนั้นเองต้องฝึกไว้
ค่ะ
เวลาอธิษฐานก็อธิษฐานตามโพธิสัตว์ทุกองค์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปอนาคต ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด ท่านเกิดคนเดียวไม่ได้ เราก็เกิดคนเดียวไม่ได้ เราต้องมีพวกนะ ตอนที่หลวงตาไปฝึกนะ ท่านบอกในชาติเนี้ย ถ้าเอง สร้าง มนุษย์วิญญาณกับสร้างวัตถุ เขาว่าเอง สร้างวิญญาณกับมนุษย์ดีกว่า สร้างบารมีอ่ะ เพราะว่ามนุษย์กับวิญญาณเนี่ยมันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปกับเองอีกนานเลยท่านบอก ถ้าเองสร้างวัตถุเต็มแผ่นดินก็ตาม บุญที่เองได้รับก็คือ 2,000 กว่าปี ก็หมดศาสนาแล้วนะ แต่มนุษย์วิญญาณเนี่ยมันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีกนานนะ เพราะนั้นเองก็ต้องเป็นใหญ่ ทุกภพทุกชาติเพราะเองปรารถนาใหญ่ ประมาณนั้นแหละ
หลวงตาเคยเล่าว่าหลวงตาไปเฉพาะวันหยุดที่หลวงตาหยุดจากการทำงานใช่ไหมคะ
ขี้เกียจหลวงตาก็ลาโทรศัพท์ไปลา
แล้ว
<laughs> ปวดท้องมั่งปวดหัวมั่งอะไรประมาณนี้
ประโยคไหนของหลวงปู่คะที่ทำให้หลวงตารู้สึกว่าฉันต้องฝึก
ท่านบอก การเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติ โลกนี้มันไม่ใช่ของใคร มันติดไม่ได้ไง แม้แต่ความทุกข์ความสุขก็เกิดไม่ได้ คนในโลกนี้ไม่เข้าใจ การเวียนว่ายตายเกิด คนที่เข้าใจคือคนที่ฝึกไง เพราะนั้นท่านบอกว่า ถ้าเองมีโอกาสเนี่ย ให้กระจายรูปท่านออกไปรูปนะ หรือไม่ก็รูปภาพ หรือไม่ก็สร้างรูปท่าน เป็นการกระจายเพราะรูปท่านไม่เคลื่อนไหวแต่นามธรรมคือบารมีท่านเคลื่อนไหวตอนเนี้ย ท่าน100 ปีเกิดที <laughs> พระเจ้าสี่องค์เนี่ย ท่านเกิดตามอายุไขของพระเจ้าสี่องค์เกิดแล้วก็ทำแล้วก็ตาย เกิดตามตาย ท่านบอกเอาไว้รวมชาติเดียวคือ เป็นพุทธเจ้าในอนาคต ท่านบอกว่าเองต้องทรงอารมณ์ ให้ดีได้ตลอด24 ชั่วโมง เพราะมันบันทึกได้ ตอนมีชีวิตคือในโลก พอเองตายเองก็ก่อกลับ กรรมเองก็ก่อกลับ อารมณ์สุดท้ายที่ออกจากร่าง มันควบคุมไม่ได้ไง เข้าใจไหมมันต้องออกอ่ะถ้าไม่ฝึก เองก็ไปตามกรรม ถ้าเองฝึกนะ เองก็ไปเลยนะ เองรู้แน่ๆจิตเรามันควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่เนี่ย ท่านถึงให้ฝึกสวดมนต์ภาวนาไง ว่างๆก็สวด บ่อยๆภาวนาบ่อยๆจะไปไหนเดินทางไปไหน ก็สวดค่อยๆค่อยๆทำท่านบอก ทำบ่อยๆจากวันเป็นเดือนเป็นปีนั่นน่ะ มันก็จะชิน หลวงตาเจอหลวงปู่อายุ29นะครับ ไปบวชอายุ44เรียนมา10 กว่าปีนะฮะ ไม่คิดว่าจะบวชนะ ก็ไปเรียนพอเรียนพอรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
แล้ว
โอ้อยู่ทำไมนะ ตอนที่หลวงตาบวชนะ เงินเดือนโบนัส 5-6 เดือนนะฮะ หลวงตายังออกเลย ลาออกเลย เพราะคิดว่าอีกไม่นานมันฟองสบู่มันต้องแตกแน่นอน <laughs> พอหลวงตาบวชไม่เกิน4 ปีแค่นั้นแหละ มันล้มเลย ท่านให้ความสำคัญมากนะ มนุษย์เรามีอะไรไม่มีอะไรมากหรอกท่านบอก มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแค่นี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้ายังอยากเป็นใหญ่ ไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียวท่านว่ายังต้องใหญ่ทุกชาติ อ้าวเขาถูกแล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็เราตามโพธิสัตว์ไง ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ใหญ่ชาตินี้ชาติหน้ากูก็ ท่านก็ทำให้เห็นว่าคนที่เป็นใหญ่ในอดีตอะ ไปไม่ค่อยดีหรอกนะ มันจะกลับมาใหญ่อีกทีมันไม่มีทางเลยนะ เป็นของใครในโลกเนี้ย
ไม่เป็นค่ะ
เป็นของมนุษย์ทุกคนนะ อยากเป็นพระเจ้าก็ได้ อยากไม่เกิดก็ได้อยากเป็นปัจเจกก็ได้ นี่คือการฝึกเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่ติดโลก ใช่ไหม
ค่ะ
ติดโลกนะ <laughs> ติดโลกเองก็เกิด กำหนดการเกิดไม่ได้ไง ก็ไปตามกรรมไง ก็เหมือนชาติและชาตินี้เรามา รับเศษกรรมเศษกรรมในอดีตชาติอดีต นี่สำหรับ คนเชื่อนะฮะ แล้วก็ทำใหม่ที่เขาทำใหม่กันอยู่เนี่ย ทำดีมั่งไม่ดีมั่ง แล้วแต่ ทำมันแหละ คือเราต้องบันทึกกรรมตลอดเวลา ทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงวันนี้เราทำกรรมอะไรอะบันทึกอะไรนั่นก็คือกรรมนะ ถ้าเราบันทึกดีอ่ะมันก็ดีอ่ะ คือโลกมันเป็นศูนย์กลางการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจไหม
ค่ะ
เองไม่ไปข้างบนเองก็ลงข้างล่าง เองก็เกิดมาเป็นมนุษย์อีกทีก็เวียนอย่างเงี้ยท่านเรียกว่าวัฏจักรวัฏวน มันต้องพิสูจน์ท่านบอก ถ้าพิสูจน์ได้ก็โอเคนะ ถ้าท่านเชื่อ ไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้ท่านบอก ตั้งไปเลย กำหนดจะไปไหน อ้าวกำหนดได้ไง
ค่ะ
เป็นมนุษย์เราจะกำหนดได้นะ เด็กๆเราเรียนอะไรจะกำหนดเป็นอะไรข้างหน้า จะเป็นตำรวจทหารเป็นนักธุรกิจเป็นอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
ค่ะ
จะต้องเตรียมตัวตาย
ต้องเตรียมเลย
มันติดไม่ได้ไง
ต้องเตรียมเลยใช่ไหมคะหลวงตา
อ้าว <laughs> คุณจะรู้ไหมคุณตายเมื่อไหร่
ไม่รู้เลยค่ะหลวงตา
ไม่มีไม่รู้หรอก ยกเว้นท่านฝึก ท่านถึงจะรู้ เหมือนหลวงปู่เวลาท่านจะ มรณภาพท่านก็บอกคนที่ส่งข้าว บอก3 วันไม่ต้องมาส่งละข้าจะไปแล้ว ถ้า3 วันท่านก็ไป คือถ้าฝึกมันก็ต้องรู้ไง ถ้าฝึกไม่รู้ไม่ฝึกทำไมล่ะ เหมือนท่านบอกสวดมนต์นะข้าให้เองสวดมนต์เนี่ย สวดเราต้องเอามาเป็นประโยชน์ไง ถ้าเอามาเป็นประโยชน์ไม่ได้ไม่สวดทำไมล่ะ จริงไหมล่ะ
จริงค่ะ
ก็จริงนะ จะเองสวดทำไมล่ะ
หนูสวดเพื่อเป็นประโยชน์
ก็ถูกแล้ว เองก็ได้ประโยชน์จากการสวดมนต์นี่แหละ
เพื่อเป็นประโยชน์ค่ะหลวงตา
ถูก
หลวงตาครับมีคำถามจากทางบ้านนะคะหลวงตา หลายคำถามเลย ถามได้ไหม
เขาถามเรื่องอะไรอ่ะ
เขา มากัน หลายข้อเลยค่ะหลวงตา ขออนุญาตถามนะคะหลวงตาเขาถามว่าเวลาเขาไปวัดบางวัด เขาไปวัดบางวัดคือ เหมือนไปหลายวัดแต่บางวัดเขาจะมีอาการปวดหัวตอนที่เข้าไปอยู่ในวัดนั้นแล้วพอเมื่อเขาทำบุญเสร็จเขาออกมาเขาหายปวดหัว
ในวัดมีพลังงาน
ทำไม แต่ละวัดมีไม่เหมือนกันเหรอคะหลวงตา
ไม่เหมือนกันพลังงานที่มนุษย์ทิ้งไว้
วัด
อย่าลืมว่าพลังงานไม่สูญไปจากโลกนะ
แต่ที่นั่นคือ
ทำไมเวลาออกมาถึงหายอ่ะ ก็หายจากพลังงานมันหายไง
เป็นพลังงานของวัดนั้นใช่ไหมคะ
ถูกฮะ
ที่มนุษย์ทิ้งไว้
ถูกฮะ
แล้วเราก็ไปสวมเลยเหรอคะหลวงตา
<laughs> เองต้องมีพื้นฐานมีความเชื่อเกิดจากวิญญาณ เกิดจากวิญญาณนั่นแหละวิญญาณมันไปจากมนุษย์
แล้วถ้าเกิดค่ะ
เว ลาเขามีทุกข์เขาจะไปไหน เขาไปวัดกับไปโรงพยาบาล
อ๋อ
มนุษย์เนี่ย เวลาเขาตายอ่ะ สมัยก่อนเขาตาย ก็ต้องไปทำที่บ้าน ใช่ไหมล่ะทำศพที่บ้าน ส่วนใหญ่จะตายที่บ้าน แถวเนี้ยไม่มีโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้ เกิดโรงพยาบาลตายโรงพยาบาล ส่วนใหญ่นะ ยกเว้นอุบัติเหตุ ยกเว้นฆ่าตัวตาย
ก็คืออาจจะเป็นพลังงานที่ทับถมอยู่ตรงนั้นแล้วก็สมัยนั้นตรงนั้นอาจจะเป็นบ้านไม่ได้เป็นวัดแล้วเขาก็เสียชีวิตตรงนั้นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ถูก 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 โลกนี้มันทับถมมันเจริญแล้วเสื่อม เมื่อก่อนแถวนี้มันก็เป็นทุ่งนานะ ใช่ไหมแถวเนี้ย ความเจริญอยู่ข้างในนู่น ตลาดโตอยู่ข้างในนู่น
คือที่เราเห็นอยู่แบบนี้อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ถูก อีกหน่อยก็อาจจะกลับมาเป็นป่าอย่างเดิมก็ได้ อนาคตข้างหน้า100-200 ปีข้างหน้า ก็มันเจริญแล้วเสื่อมไป
ค่ะ อันนี้อีกคำถามหนึ่งนะคะ ถ้าหลวงตาเปลี่ยนร่างไปแล้วอยากเกิดให้ทันหลวงตาในทุกชาติต้องปฏิบัติอย่างไรคะ
โอ้โห เกิดท่านเขา นี่ต้องฝึก100 คูณ 100แล้วล่ะ
ร้อยคูณร้อยแล้วคะหลวงตา
100 คูณ 100ก็ต้องจิตจดจ่อก็อยู่กับบุญนะ อยู่กับการสวดมนต์ภาวนาอยู่กับการแผ่อยู่กับการพิจารณา ทางตาหูจมูกลิ้นกายคือเปลี่ยนอารมณ์ทางโลกหมดนะ
ถึงจะทันใช่ไหมคะหลวงตา
ถ้าคิดก็ต้องกลับมา คิดไปทางโลกก็ต้องกลับ ถึงจะทัน ถ้างั้นไม่ทันหรอก
ไม่ทันนะคะหลวงตา
จริงๆไม่ทัน
ไม่ทันนะคะหลวงตา
ยิ่งยุคนี้วัตถุมันเจริญนะมีไม่ทันแต่ก็ทัน บางชาติก็จะทันอยู่ แต่บางชาติคงไม่ทันหรอก เพราะหลวงตาต้องเกิดไง
ก็คือถ้าใครจะติดตามหลวงตาจะต้อง100 คูณ 100เลยใช่ไหมคะหลวงตา
โอ้จะต้อง จิตจะต้องอยู่กับบุญตลอดนะ แม้แต่นอนก็ต้องสวดมนต์ให้หลับ คือปิดการฝันร้ายอ่ะ ฝันก็ต้องรู้กันนี่คือฝันน่ะ